สำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้นะครับ ก็มีแป้งขนมปังนะครับ มีหมูหยอง มีไข่นะครับ มีน้ำตาลทรายนะครับ มีเกลือ มียีสต์ มีนมสดนะครับ แล้วก็มีเนยสดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เริ่มจากเทแป้งขนมปังลงไปก่อนนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ เกลือป่น แล้วก็ยีสต์นะครับ แล้วนมสดนะครับ ไข่ไก่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินเครื่องเลยนะครับ เราจะตีประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ในการนวดแป้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คแป้งกันนะครับ ตามที่เคยได้บอกเพื่อนๆไว้ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ถ้าส่วนผสมเราครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ชั่งตวงให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างตามสูตรนะครับ เราก็สามารถที่จะเทลงผสมกันได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตีตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ แป้งก็จะได้เนื้อฟิล์มนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเนยสด เดี๋ยวพอส่วนผสมตรงนี้เข้ากันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะตามด้วยเนยสดนะครับ พอเริ่มเข้ากันนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็เติมเนยสดลงไปเลยนะครับ แต่เราก็ตีต่อนะครับ ให้ครบ สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวอีก สามสิบ นาทีมาเจอกันหลังจากที่ตีไปแล้วนะครับ สามสิบ นาที เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คแป้งกันนะครับ ตามที่คลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ที่บอกเพื่อนๆวิธีการเช็คแป้งนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ก็ดึงยืดๆนะครับ ขึงแป้งมาถ้าเป็นฟิล์มบางๆนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหมักมาหมักแป้งกันนะครับ วิธีการหมักแป้งนะครับ ก็เราจะปั้นแป้งนะครับก้อนนี้ให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เล็กๆนะครับ สามารถเพื่อนๆสามารถที่จะทำกินที่บ้านก็ได้นะครับ เราปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็วางไว้วางลงไปในหม้อตีเหมือนเดิมนะครับ ปิดฝาของหม้อตีไว้นะครับ รอให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่านะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งแป้ง แล้วก็พักแป้งอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ไส้กันนะครับ หลังจากที่เราหมักแป้ง ขึ้นให้เป็นสองเท่าแล้วนะครับ เพื่อนๆลองมาดูนะครับแป้งที่ขึ้นเป็นสองเท่านะครับเสร็จแล้วเราจะมาแบ่งแป้งกันนะครับเป็นก้อนๆนะครับเพื่อที่จะใส่ ไส้หมูหยองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งกันนะครับ แป้งทั้งหมดแป้งสูตรนี้ทั้งหมดนะครับที่ ตีจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบหกกรัมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งเป็นก้อนเล็กๆให้เท่าๆกันนะครับ ลองว่าจะแบ่งได้สักกี่ก้อนนะครับ ผมจะแบ่งอยู่ที่ เอาเป็น สามสิบกรัมนะครับเดี๋ยวจะลองแบ่งแบ่งแป้งให้อยู่ที่ประมาณสามสิบกรัมนะครับว่าจะได้สักกี่ลูกนะครับ แบ่งแป้งทั้งหมดได้สิบสี่ลูกนะครับลูกละประมาณสามสิบกรัมนะครับเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้แป้งได้คลายตัวนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ไส้หมูหยอง มายองเนสกันนะครับ สำหรับไส้วันนี้ที่จะใส่ก็จะเป็นไส้หมูหยองนะครับมายองเนสนะครับที่จะแนะนำเพื่อนๆให้ลองเอาไปทำกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะทำเป็นก้อนใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นห้าสิบกรัมนะครับก็แล้วแต่เพื่อนที่จะ กำหนดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาคลุมพลาสติกไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ขนมปังที่เราปั้นเป็นก้อนกลมไว้คลายตัวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไส้กัน ช่วงที่เรารอแป้งคลายตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาผสม หมูหยองนะครับกับมายองเนสนะครับให้เข้ากันนะครับรอไว้นะครับเพื่อที่จะ ให้ทำใส่ไส้กันต่อไปนะครับ แล้วก็เทหมูหยองนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับลงไปนะครับ สำหรับปริมาณนะครับที่ หมูหยองกับ มายองเนสนะครับเพื่อนๆก็ใส่ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับลองกะกะดูนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ทีนี้เรารอขนมปังนะครับที่เราปั้นเป็นก้อนกลมไว้นะครับให้ขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับสักครึ่งเท่าก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ไส้กันนะครับ ทีนี้เราเวลาใส่ไส้นะครับแล้วก็ จับแป้งที่เป็นก้อนกลมๆนะครับแล้วก็ หงายหงายแป้งขึ้นมานะครับแล้วก็กด กดขอบนะครับตรงขอบขอบนะครับให้บางๆนะครับตรงบริเวณตรงกลางนะครับตรงบริเวณตรงกลางแป้งนะครับ ให้นูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาห่อแป้ง ตรงนี้จะมีจะมีอ่าเขาเรียกว่าความหนาเวลาแป้งขึ้นแล้วอบ แป้งจะได้สวยนะครับจะได้กลมสวยนะครับถ้าเกิดบางจะทำให้เราจะเห็นอ่า แป้งเป็นดำๆนะครับนี่เห็นมองเห็นไส้นะครับดำๆที่เป็นหมูหยองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไส้หมูหยองไปนะครับ แล้วก็จับอย่างนี้นะครับจับสี่มุมนะครับ จับสี่มุมแล้วก็จับอีกมุมที่เหลือเข้ากันนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ ทำให้ มุมจับกันอย่างนี้จับเสร็จแล้วก็คว่ำลง กดลงนิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ขนมปังหมูหยอง นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้ให้หมดทุกก้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเรียงใส่ถาดนะครับเพื่อที่จะรออบต่อไป เสร็จแล้วเราก็จะคลุมพลาสติกไว้นะครับเดี๋ยวให้รอให้ขนมปังขึ้นนะครับ เป็นสองเท่านะครับเราก็จะ มาทาไข่แล้วก็อบกันนะครับ หลังจากที่เรารอขนมปังให้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาวอร์มเตากันนะครับก่อนหน้านี้สักประมาณยี่สิบนาทีนะครับเสร็จแล้วเราก็มาทาไข่ขนมปังซึ่งเป็นไข่ไข่นะครับผสมนมสดนะครับ เพื่อความเงางามของขนมปังนะครับ ทาให้ทั่วๆนะครับด้านบนบางๆนะครับ เราก็จะอบกันที่ไฟหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้าองศานะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็แล้วแต่เตาที่บ้านของเพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเป็นเวลายี่สิบนาทีนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับยี่สิบนาทีแล้วก็นำขนมปังของเราออกมาได้เลยนะครับ เราก็จะได้ขนมปังหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ